สวัสดีครับก็คลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาสรุปสถานการณ์ของฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นะครับก็จบ รอบแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ทีมเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหนึ่งนั้นก็มีทีมชาติไทยด้วยนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันทีละกลุ่มเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเริ่มที่กลุ่ม F ของทัพช้างศึกของเราก่อนเลยนะครับทีมชาติไทยก่อนที่จะเล่นกับซาอุนัดสุดท้ายเนี่ย2นัดแรกเราเก็บแต้มได้ดีมากนะครับนัดแรกชนะคีร์กิสถาน 2-0 จาก 2 ประตูของสุภชัยใจเด็ด นะครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยเราเสมอกับโอมาน 0-0 นะครับทำให้2นัดไทยมี4คะแนนนะครับโอกาสเข้ารอบสูงมากนะครับแล้วก็ก่อนจะถึงเกมที่ไทยเตะเนี่ย ก็จะมีเกมสุดท้ายของกลุ่ม A ถึงกลุ่ม E เนี่ยเตะก่อนนะครับซึ่งเราก็ไปลุ้นกันว่าจะมีทีมอันดับ3ที่ ทำคะแนนได้สูงไหมไทยเราจะเข้ารอบเลยไหมนะครับก็ปรากฏว่ามีกลุ่มที่ทีมอันดับ3เนี่ยคะแนนน้อยกว่าไทยแน่นอนแล้วนะครับ2กลุ่มก็เลยทำให้ไทยเนี่ยพอมาถึงนัดสุดท้ายก่อนเล่นกับซาอุเนี่ยคือไทยเข้ารอบแล้วไม่ว่าจะจบอันดับ1 2 3เนี่ยเข้ารอบแน่นอนนะครับซึ่งนัดสุดท้ายไทยเราเจอกับทีมจ่าฝูงของกลุ่มก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับทีมฟีฟ่าแรงกิ้งสูงสุดในกลุ่มซึ่งเกมนี้ก็ไทยเรานะครับพอทราบว่าเข้ารอบแล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นหมดเลย11ผู้เล่นนะครับใช้สำรองลงหมดทุกตำแหน่งนะครับส่วนซาอุดิอาระเบียเขาก็ส่งสำรองลงหลายตำแหน่งเหมือนกัน เริ่มมา12นาทีนะครับกลายเป็นซาอุได้ลูกจุดโทษก่อนแต่ว่าเขายิงไปติดเซฟของสลานนท์อนุอินนะครับประตู ของทีมชาติไทยซึ่งนัดนี้ลงสนามเป็นเกมแรกในสีเสื้อช้างศึกนะครับโอ้โชว์ super save ตลอดเกมนะครับรวมถึงจุดโทษลูกนั้นด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยซาอุก็แน่นอนครับเป็นฝ่ายครองบอลบุกเยอะกว่าส่วนไทยเรารอจังหวะสวนกลับนะครับแต่สุดท้ายเราสามารถต้านได้นะครับสุดท้ายยันเสมอเขาได้ 0-0 ก็เลยทำให้จบ3นัดเนี่ยกลุ่ม F นะครับแชมป์ก็จะเป็นซาอุดิอาระเบีย3นัดมี7คะแนนนะครับส่วนอันดับ2เป็นไทย3นัด5คะแนนด้วยสถิติชนะ1เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราเล่นรอบแบ่งกลุ่มแล้วเราไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ3นัดแรกเราไม่เสียประตูเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในเอเชียนคัพที่ไทยทำได้นะครับต้องชมมาซาดะอิชิอิเลยนะครับที่เข้ามาทำทีมไทยด้วยระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าสามารถขันเกมรับของไทยได้แน่นขนาดนี้นะครับซึ่งเกมรับอย่างที่เราทราบกันดีพอมาเล่นเวทีเอเชียนี่คือปัญหาหนึ่งของทีมชาติไทยของเรานะครับกองหลังเนี่ยส่วนมากจะเรียกว่าต้านเขาไม่ค่อยอยู่แต่นี่มาเล่นรายการระดับเอเชียแล้วก็คลีนชีทนะครับก็เป็นหนึ่งใน2ทีมที่ไม่เสียประตูในรอบแรกนะครับอีกหนึ่งทีมคือกาตาร์ทีมเจ้าภาพนั่นเอง นะครับแล้วก็คือทีมไทยอีก1ทีมสุดยอดมากเข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยโอมานนะครับเจอกับคีร์กิสถานทั้ง2ทีมต้องเก็บชัยเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบนะครับแต่ปรากฏว่าคู่นี้เสมอกัน 1-1 ตกรอบทั้งคู่นะครับโอมานถือว่าโอ้โหช็อกมากนะไปเสียประตูช่วงท้ายเกมแล้วก็ยิงคืนไม่ได้นะครับตกรอบทั้งคู่กลุ่มนี้ก็จะมีทีมเข้ารอบ2ทีมก็คือซาอุกับไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไทยของเรานะครับจากการที่ไม่แพ้เลยใน3นัดแรกเนี่ยแล้วพบกับทีมที่ ranking สูงกว่าทั้งหมดก็ทำให้ไทยตอนนี้ ทำอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งนะครับอันดับคะแนนฟีฟ่าเนี่ยเพิ่มจากอันดับ113ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่100แบบไม่เป็นทางการนะครับติด top 100เป็นครั้งแรกในรอบโอ้โหหลายปีมากและที่สำคัญคือเรา ขึ้นเป็นที่1ของอาเซียนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวียดนาม เขาแพ้รวดในรายการนี้นะครับอันดับเขาเนี่ยน่าจะตกมาอยู่ที่อันดับประมาณที่105นะครับไทยแซงเรียบร้อยนะครับ เจ้าอาเซียนตัวจริงนะครับ มาดูกลุ่มอื่นๆกันบ้างนะครับกลุ่ม A เนี่ยนัดสุดท้ายกาตาร์ก็ทีมเจ้าภาพยังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะครับก็เฉือนชนะจีนไป 1-0 กาตาร์ จบแชมป์กลุ่ม3นัด9แต้มเต็มไม่เสียประตูเลยนะครับเป็นผลงานที่ perfect 100% มากๆนะครับ ส่วน อันดับ2เป็นทาจิกิสถานนะครับที่นัดสุดท้ายชนะเลบานอน 2-1 นะครับก็เข้ารอบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม ส่วนอันดับ3เป็นจีนนะครับ3นัดยิงใครไม่ได้เลยมี2คะแนน ไม่พอต่อการเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็อันดับ4เป็นเลบานอน มี1คะแนนตกรอบทั้ง2ทีมนะครับ กลุ่ม B นะครับนัดสุดท้ายเนี่ยออสเตรเลียกับอุซเบกิสถาน แย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มนะครับก็ปรากฏว่าคู่นี้เสมอกัน 1-1 ทำให้ออสเตรเลียเป็นแชมป์กลุ่ม3นัด7คะแนนนะครับแล้วก็อันดับ2เป็นอุซเบกิสถาน3นัด5คะแนนอีกคู่หนึ่งซีเรียเฉือนอินเดีย 1-0 นะครับ ทำให้ซีเรียเนี่ย3นัดมี4คะแนน จบด้วยการเป็นอันดับ3ของกลุ่ม นะครับแล้วก็อันดับ4เป็นอินเดียแพ้รวดแบบยิงใครไม่ได้นะครับก็ตกรอบไปแบบไม่มีคะแนน กลุ่ม C ครับนัดสุดท้ายอิหร่านนะครับเฉือนชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 2-1 อิหร่านเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่3นัดเก็บได้9คะแนน เข้ารอบต่อไปด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับอันดับ2 UAE นะครับถึงแม้จะแพ้ในเกมนี้แต่ว่าประตูได้เสีย ยังบวก1ยังดีกว่านะครับเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับ2ส่วนอันดับ3เป็นปาเลสไตน์นะครับถล่มฮ่องกงไป 3-0 ปาเลสไตน์ก็จบที่3นะครับมี4คะแนนเท่ากับ UAE แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรอง แล้วก็อันดับ4เป็นฮ่องกง3นัดไม่มีคะแนนนะครับ กลุ่ม D กลุ่มนี้ก็ถือเป็นหนึ่งกลุ่มที่พลิกโผนะครับนัดสุดท้าย อิรักนะครับเจอกับเวียดนามที่ตกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเวียดนามเล่น10คนนะแต่ว่าสู้มากนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ ไปโดนจุดโทษช่วงนาทีบาปเลย 90+12 นะครับก็ทำให้อิรักชนะเวียดนามไป 3-2 นะครับอิรัก3นัด9แต้มเต็มเข้ารอบเป็นอันดับ1นะครับส่วนอันดับ2เนี่ยเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะอินโดนีเซียได้ 3-1 ในนัดสุดท้ายนะครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย3นัดชนะ2แพ้1มี6แต้มก็เข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นนิดนึงแต่ก็ยังเข้ารอบมาได้นะครับอันดับ3อินโดนีเซียนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นแต่ว่านัด2เนี่ยไปชนะเวียดนามได้นะครับ3นัดมี3คะแนนแล้วปรากฏว่าในกลุ่มของไทยเนี่ยกลุ่ม F เนี่ยโอมานนัดสุดท้ายไม่ชนะนะครับก็เลยทำให้อินโดนีเซียส้มหล่นติดเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดได้เข้ารอบต่อไปด้วยนะครับอินโดนีเซียโอ้ถือว่า3แต้มกับเวียดนามสำคัญจริงๆนะครับอินโดนีเซียเข้ารอบนะครับถือเป็นการเข้ารอบ2ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียด้วยนะครับสำหรับรายการเอเชียนคัพนะครับแล้วก็ กลุ่ม D อันดับ4เป็นเวียดนามนะครับ3นัดแพ้รวดที่สำคัญคือพวกเขาน่าจะหลุดท็อป100ของ FIFA Ranking เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่ม E นะครับนัดสุดท้ายโอ้โหชิงกัน3ทีมนะครับปรากฏว่าเกาหลีใต้นะครับเจอกับมาเลเซียที่หลายคนมองว่าน่าจะชนะไม่ยากแต่ว่าสุดท้ายเสมอ มาเลเซีย 3-3 นะครับโดนตีเสมอนาที 90+15 ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยจอร์แดนแพ้บาเลน 0-1 นะครับก็กลุ่มนี้จ่าฝูงเป็นบาเลนนะครับ3นัด6คะแนน นะครับบาเลนแพ้เกาหลีนัดแรกแล้วก็มาเก็บชนะอีก2เกมนะครับส่วนเกาหลีใต้จบแค่ที่2นะครับ3นัด5คะแนนหลายคนมองว่าเกาหลีนี่ตั้งใจหนีญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าจบแชมป์กลุ่มเนี่ยเขาจะไปเจอญี่ปุ่นนะครับสุดท้ายเสมอมาเลเซียจบรองแชมป์ไม่เจอญี่ปุ่นนะครับอันดับ3เป็นจอร์แดนนะครับ3นัด4คะแนน แล้วก็มาเลเซียมีแต้มนะครับ3นัด1แต้มจบที่4นะครับส่วนกลุ่ม F ก็สรุปไปเรียบร้อยไทยกับซาอุดิอาระเบียเข้ารอบ ส่วนอันดับ3ที่ดีที่สุดสรุปอีกหนึ่งทีนะครับก็จะมีจอร์แดนปาเลสไตน์ซีเรียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับทีนี้มาดูโปรแกรมของรอบ16ทีมสุดท้ายบ้างนะครับก็จะมีทาจิกิสถานนะครับเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับอิรักพบกับจอร์แดน ออสเตรเลียพบกับอินโดนีเซียนะครับ ซาอุดิอาระเบียพบกับเกาหลีใต้ฮะโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับเกาหลีใต้หนีญี่ปุ่นมาก็มาเจอกับซาอุอยู่ดีนะครับงานยากเหมือนเดิมแน่นอน ส่วนคู่ถัดไปก็เป็นอิหร่านพบกับซีเรียนะครับบาเรนนะครับไปเจอกับญี่ปุ่น นะครับกาตาร์พบกับปาเลสไตน์แล้วก็ไทยของเรา รอบต่อไปนะครับ30มกราคมพบกับอุซเบกิสถานนะครับเวลา 18:30 น.นะครับก็วันอังคารนะครับอุซเบย์ชุดนี้ไม่มีอีกอร์เซอร์เกเยฟแล้วนะครับกองหน้าของ BG ปทุมยูไนเต็ดที่บาดเจ็บหนัก นะครับถอนตัวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คาดว่า ฤดูกาลนี้น่าจะเล่นให้กับ BG ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าอาวุธหายไป1ตัวนะครับอุซเบย์ก็ถือเป็นทีมแข่งระดับต้นๆของรายการนี้เลยนะครับถือว่าไทยเราไม่ว่าจะเข้ารอบไปเจอใครก็ยังไงก็หนักนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับแมตช์นี้ทีมไทยเราพักตัวผู้เล่นไว้หลายคนนะครับได้ธีราทรพ้นแบนกลับมาด้วยนะครับจะสู้กับอุซเบย์ได้สนุกแค่ไหนนะครับอันนี้ถือว่าเข้ารอบมาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วเพราะว่าหลายสื่อต่างชาติมองว่าไทยเรายังไงก็ตกรอบแรกเป็นเต็ง17นะครับแต่สุดท้ายเราทำได้ชั่วโมงนี้เรียกว่าไม่ต้องกลัวใครนะครับถ้าวางแผน เล่นดีๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ผ่านได้เหมือนกัน นี่คือเอเชียนคัพ 2023 นะครับมาลุ้นไทยกันต่อ นะครับ30 มกราคมนะครับ 6:30 น.นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ